ส่วนนี้นะครับนี่เป็นร้านลาบร้านส้มตำนะครับ นี่คนมารอคิวเลยนะ
ปูปลาร้า ลาบหมูจ้ะ
อันนี้คนตำนี่พริกนะครับ
ใส่พริกค่ะใส่พริกใส่พริกเยอะๆค่ะ
อ่า อ๋อ
ใส่ผงชูรสค่ะ
โอเค
ใช่ไหมพูดแบบนี้
นี่ ครับ
ตามทุกรายละเอียดค่ะ
อ่า ไม่หันมาดูกล้องเลยอย่าหลบ <laughs> เนี่ย
กลัวพริกเข้าปากอะ
อันนี้ตำนะ โอ้ใส่พริกเยอะนะ
ใส่พริกเยอะค่ะลูกค้าสั่งเผ็ด
อ๋อโอเคครับ
กุ้งสดจ้า
อ๋อ
ใส่มะเขือเทศจ้าใส่มะเขือเทศลงไปสองลูก
อ่า มะเขือเทศ อ่า อ่า
แล้วก็ถั่วฝักยาว
โอ้
มะเขือ
อ่า
แล้วก็มะนาวสดๆจ้า
โอเค โอ้ใส่มะนาวสดเลยนะ
สดๆจ้า
โอ้ ผสมหลายอย่างเหลือเกินนะโอ้โห
จ้าปลาร้านะจ๊ะปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะ
โอ้นี่น้ำปลาร้าโอ้ โหน่ะ น้ำตาลปี๊บนะ
น้ำตาลปี๊บจ้า
อ๋อ
แล้วก็กุ้งสดๆจ้า
รสจัดจ้านน่าดูนะโอ้
สดๆจ้า
นะ โอ้ใส่กุ้งด้วยนี่เป็นส้มตำใส่กุ้งเหรอเนี่ย
จ้ากุ้งสดๆจ้า
อ๋อ โอ้ ส้มตำซีฟู้ดหรือว่าเขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะ
ใช่ครับตำทะเล
อ๋อ โอ้ส้มตำทะเล อ๋อ
ร้านน้องตีตำแซ่บ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยอ่าสุดยอดนะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อถักใส่ถุงใช่ไหม โอเคไม่ได้ทานที่โอ้ น่ากินมากนะ มาเลยนะครับที่ตลาดโต้รุ่งลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอนนะครับอันนี้ใส่จานนะสวยมากเลย อร่อยเจ้านี้ก็อร่อยนะโอ้โหตำไม่หยุดเลย <laughs> เก่งกันสองละ โอเคครับ สวยมากเลยครับโอเคครับ น่ากินมากเลยครับ เนี่ยมี ขนมจีนด้วยนะครับ เป็นเซตเลยนะครับ เป็นเซต ตัวนี้นี่เจ้าของนะครับเป็นเพื่อนกับผมนะครับรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ เมื่อก่อนขายผักเย็นตลาด หน้าทอนตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ขายส้มตำนะครับโอเคครับ